HAUP เนี่ยเป็น Carsharing Platform เป็นตัวกลางที่ให้เจ้าของรถนะคะที่มีรถอยู่แล้วเนี่ยนำรถเนี่ยมาเปิดระบบลงในแพลตฟอร์ม แล้วก็ให้ผู้บริการผู้เช่าเนี่ยได้ใช้ในละแวกใกล้เคียงนั่นเองนะคะ ซึ่ง HAUP เนี่ยค่ะจะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ support ท่านเจ้าของรถในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างเช่น HAUP ไอ โอ ที Device หรือว่าหรือว่า HAUP ไอ โอ ที Device และอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น HAUP จี พี เอส นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงรถของเจ้าของรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จองได้แบบ instant แบบที่คุณเพิร์ลพูดเมื่อสักครู่ เป็นระบบจัดการอัจฉริยะที่ทำให้เจ้าของรถเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาดูแลหรือว่าไม่ต้องกังวลว่ารถเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย HAUP เนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยคัดกรองผู้ใช้นะคะให้ให้ในแพลตฟอร์มเนี่ยรู้ว่าผู้เช่าผู้ใช้เนี่ยมีตัวตนจริงนะคะ โดยผ่านการ submit เอกสารสแกนหน้าด้วย เอ ไอ ต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ HAUP เนี่ยเราก็ยังมีการเปิดจุดจอดรถ HAUP Station ไว้มากกว่า หนึ่งพัน จุด เพื่อรองรับเจ้าของรถที่ไม่สะดวกในการที่จะจอดหน้าบ้านตัวเองนะคะ เพราะว่าเวลาจะแชร์รถเนี่ยคนทั่วไปก็ต้องมาเข้าถึงรถคันนี้เนาะ ฉะนั้นเนี่ย HAUP Station เนี่ยค่ะก็จะช่วยเป็นที่เป็นเหมือนพื้นที่ที่วางไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ท่านเจ้าของรถก็เลือกได้ หรือจะจอดรถหน้าบ้านตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ